ดวงชะตาชาวราศีเมษนะครับ รวมไปถึงผู้ที่มีลัคนากำเนิดอยู่ที่ราศีเมษเนี่ยในเดือนมีนาคม สองห้าหกแปด นี้นะครับ นะก็สำหรับในเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาเราไม่ได้ทำคลิปลงนะ เนื่องจากว่าเวลาไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ ก็มาเจอกันเดือน มีนาเลยนะครับ เป็นดวงเดือนมีนาเลยแล้วกัน นะครับ ชาวราศีเมษเนี่ย อย่างแรกเรื่องการงานก่อนนะครับ การงานราศีเมษเนี่ยก็ยังมีสิ่งที่ต้องทำทั้งเรื่องเล็กเรื่องน้อย เป็นสิ่งที่มีความรับผิดชอบ อ่าน้อย รวมไปถึงเรื่องใหญ่นะครับ คือสิ่งที่ ต้องมีความรับผิดชอบที่ใหญ่เนี่ยนะ คือไม่ว่าจะเป็นมวลเล็กหรือมวลใหญ่เข้ามาทั้งหมด อาจจะมาพร้อมๆกันหรือมาทีละอย่าง แต่รวมๆแล้ว มีทุกอย่างเข้ามานะครับ ในระดับการทำงานเนี่ยคุณอาจจะต้องดูแลไปทั้งในเรื่องของอ่าสิ่งละอันพันละน้อยเล็กๆน้อยๆเนี่ย นะไปถึงภาพใหญ่เลย เรื่องที่มีมีผลกระทบต่อคนหมู่มาก คือเราอาจจะต้องดูแลทุกภาคส่วนเลยพูดง่ายๆนะครับ งานของราศีเมษมันจะเป็นแบบนี้ มันจะมีเรื่องจิปาถะเข้ามา แล้วจะมีเรื่องที่เป็นแบบเป็นภาพใหญ่เข้ามาด้วยนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยยังต้องอาศัยความวิริยะอุตสาหะ ความอดทนและพยายามค่อนข้างสูงนะครับ ส่วนใหญ่แล้วนะครับ งานที่ให้ผลดีกับคุณเนี่ยจะเป็นงานที่ เป็นงานระยะยาว หมายถึงว่าคุณทำวันนี้มันอาจจะไม่ได้เสร็จภายใน ชั่วระยะเวลาอันสั้น มันอาจจะเป็นงานที่คุณทำแล้วเนี่ยมันมีผลต่อเนื่องไปอีกเป็นหลายปี ห้าปี สิบปี ยี่สิบปี เป็นโปรเจกต์ระยะยาว ซึ่งต้องใช้ความอดทนสูง นะครับ ปัญหาจะมีเยอะ ต้องแก้ แต่ข่าวดีก็คือ แก้ได้ แก้แล้วดีนะครับ ปัญหาเยอะแต่ก็ ความ ผลตอบแทนของมันนะครับ คือปัญหามันเข้ามาเยอะใช่ไหม เราแก้ได้ใช่ไหม ผลตอบแทนมันก็เยอะตามนะครับ ยังต้องใช้ความอดทน จะมีความเครียดนะครับ ราศีเมษ สิ่งที่คุณพิจารณาดู สิ่งที่มันทำให้เครียดน่ะ สิ่งนั้นแหละจะเป็นสิ่งที่มีผลกับชีวิตเราเยอะ พูดง่ายว่าถ้าคุณค้าขายนะ อะไรที่มันยาก สิ่งนั้นได้ตังค์เยอะที่สุดนะฮะ ถ้าเกิดคุณ คุณ คุณแบบทำงานแบบ อ่า มีโปรเจกต์นะครับ เป็นโปรเจกต์ใหญ่ สิ่งนั้นก็จะให้คอมมิชชั่นคุณเยอะสุด สิ่งตอบแทนเยอะสุดนะฮะ ไม่มีประเภทที่ว่างานใหญ่แต่ผลตอบแทนน้อยเนี่ยไม่มีนะครับ หรืองานเล็กงานน้อยแต่ผลตอบแทนเยอะเนี่ยไม่มีนะครับ ถ้างานเล็กงานน้อยผลตอบแทนน้อย ถ้างานใหญ่ผลตอบแทนเยอะ นะครับ มันจะเป็นแบบนี้ เอ่อในเรื่องการงานเนี่ยดาวเสาร์เนี่ยอยู่ในภพลาภะเนี่ย เสาร์แปลว่าความเหนื่อย ลาภะแปลว่า ลาภผลในชีวิต นะครับ แสดงว่าเสาร์เป็นลาภะแสดงว่าความเหนื่อยให้ลาภผลในชีวิตเพราะฉะนั้นกล่าวได้ว่า โดยภาพรวมการงานหรือธุรกิจของราศีเมษเนี่ยเหนื่อยนะครับเหนื่อยแต่ว่าเหนื่อยแล้วดีเหนื่อยแล้วได้ตังค์ เหนื่อยเหนื่อยแล้วมีผลงานเหนื่อยแล้วได้รับการยอมรับเหนื่อยแล้วได้ผลงาน ที่ดีนะเหนื่อยแล้วได้ ได้เขาเรียกว่าความก้าวหน้า เป็นแบบนี้นะครับ เรื่องการงานภาพรวมเป็นอย่างนี้หมด การค้าการขายก็เหมือนกันต้องใช้ความอดทน ใครที่เป็นคนกลางตัวแทนนายหน้าใครที่ทำอาชีพที่เกี่ยวกับการค้าการขายนะครับต้องอดทนนะครับเพราะว่า ช่วงที่ดาวการขายอย่างดาวพุธเนี่ย สถิตเป็นวินาศในดวงชะตา อะไรอะไรมันก็ขายยากหน่อย มันต้องใช้เวลานะครับ คุณขายวันนี้คุณอาจคุณเริ่มขายวันนี้แต่มันอาจจะยังขายไม่ได้ในวันนี้ มันก็จะต้องผลิดอกออกผลในวันข้างหน้า ตอนนี้ดวงดาวเนี่ยเป็นวินาศอยู่ดาวพุธเป็นวินาศเป็นนิจคือเสื่อมเป็นประคือไม่สมบูรณ์ แล้วจะบอกว่าราศีเมษ ธุรกิจดีค้าขายดีเนี่ย คงจะพูดไม่ได้นะครับ แต่ในช่วงเดือนมีนาคม ช่วงครึ่งเดือนหลังหลังจากวันที่สิบหกเป็นต้นไป ดาวดวงนี้โคจรถอยหลังเข้าสู่ภพลาภะเป็นเทวีโชค นั่นคือจังหวะที่ดีของราศีเมษ การเจรจาสื่อสารการติดต่อประสานงานการพูดคุย การคุยธุรกิจกันการดิวไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์เล็กโปรเจกต์ใหญ่ หลังวันที่สิบหกมีนาคม ไปในทิศทางที่ดีมีโอกาสจะประสบความสำเร็จ จะเป็นตั้งแต่ สิบหกมีนาคม ไปจนถึง ประมาณเดือนมีเอ่อเมษาวันที่สิบเอ็ดเมษายนนะครับ ก็กินเวลาไปเกือบเดือนเหมือนกันนะที่ทำให้คุณได้ ได้ หายใจหายคอทำให้คุณได้แบบ จัดระบบใหม่วางระบบใหม่เกี่ยวกับเรื่องการค้าการขายการติดต่อประสานงานต่างๆแต่ถ้าเกิดว่าช่วงต้นเดือนเนี่ยไปถึงช่วง สิบห้า สิบหก เนี่ย การที่จะ เจรจา ติดต่อประสานงานคุยธุรกิจมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่หลังวันที่สิบหก ไปจนถึงสิ้นเดือน ไปจนถึงเดือนเมษายนก่อนวันที่สิบเอ็ดค่อนข้างดีนะครับ เพราะฉะนั้นในเส้นทางการงานนะให้ทำตามนี้นะครับ เรื่องการเงินของราศีเมษเนี่ย ดาวการเงินของคุณเนี่ยสถิตเป็นมหาอุดนะ นั่นก็คือดาวศุกร์แต่อยู่ในภพวินาศในความหมายก็คือ ถ้าเป็นงานทั่วไปโดยที่ถ้าเป็นการหาเงินทั่วไปช่องทางทางการเงินที่ ปกติปกติเนี่ยนะครับ มันเบสิกมันหาได้นะครับแต่รายจ่ายก็มาพราก <laughs> เงินของคุณออกจากกระเป๋าอยู่พอสมควรนะครับในการที่คุณจะหาจ็อบเสริม หรืออะไรที่มันเป็นรายได้เสริม อ่าถ้าจะเอาแบบ งานเดิมๆหรือวิธีการเดิมๆเนี่ย ไม่ได้โดดเด่น สิ่งที่โดดเด่นก็คือคุณต้องค้นหา วิธีการใหม่ๆเป็นวิธีการที่แบบว่า คือการเงินเป็นวินาศเป็นมหาอุดในเรือนวินาศมันจะหาเงินได้โดยวิธีลับๆวิธีลับๆเนี่ยมันมีหลายวิธีนะวิธีลับๆคือวิธีที่คุณอาจจะ ไม่เปิดเผยอ่ะ หรือได้เงินแบบไม่เปิดเผย ธุรกิจที่ได้เงินแบบไม่เปิดเผยมีเยอะมากนะครับบางทีมันก็เป็นเรื่องของธุรกิจออนไลน์ ที่เขา จ่ายกันแบบหลังบ้านอยู่แล้ว หรือว่าเป็น งานที่มันไม่ได้เป็นชิ้นเป็นอันมากนักเช่นคุณไปรับจ็อบรับจ้างเป็นจ็อบจ็อบไปเป็นฟรีแลนซ์เป็นจ็อบจ็อบไป เป็นงานเสริมเนี่ยมันไม่ใช่งานหลัก แบบนั้นก็จะเด่นกว่าแต่ในเรื่องของงานหลักถ้าคุณหวังว่าเฮ้ยช่วงนี้ คุณจะ ได้ขึ้นเงินเดือนบ้างละหรือว่าในงานหลักที่คุณรับมาเนี่ย เขาจะเพิ่มค่าจ้างให้ อะไรแบบนั้นน่ะมันไม่เด่น หรือถ้าคุณค้าขายแล้วคุณบอกว่าสินค้าเดิมเนี่ยมันจะขายดีขึ้น ปริมาณมากขึ้น หมอแมนบอกเลยว่าไม่ใช่ โดยวิธีการก็คือว่า คุณต้องหาวิธีใหม่ ลักษณะใหม่ๆลู่ทางใหม่ๆช่องทางใหม่ๆสินค้าใหม่ๆนำมาทดลองขายดูขายพ่วงไป เช่นถ้าคุณขายของ ในตลาดสมมุตินะง่ายๆขายของในตลาดนัด คุณมีสินค้า A คุณขายเป็นหลักเลยสินค้า A นะครับ แล้วคุณก็หวังสมมุติถ้าคุณจะหวังให้สินค้า A มันขายดีขึ้นเนี่ย เป็นไปไม่ได้ละในช่วงนี้นะราศีเมษเนี่ย ขายราคาเดิมหวังจะให้ขายดีขึ้นยาก วิธีการก็คือให้คุณหาสินค้าอื่นสินค้า B นะฮะมาเป็นตัวช่วยส่งเสริมการขาย แล้วก็จัดโปรซะจัดโปรโมชั่นไป อาจจะลดราคาสินค้า A และสินค้า B แล้วขายควบคู่กัน หรือถ้าคุณขายสินค้า A ไปแล้ว คุณอาจจะบอกลูกค้าว่า อ่ะได้คูปองลดพิเศษได้สิทธิ์ในการซื้อสินค้า B ในราคาพิเศษ ราคาโปรโมชั่นก็ว่าไป เป็นการเพิ่มช่องทางทางการขาย เพิ่มวิธีการส่งเสริมการขายนะครับ แบบนี้ถึงจะได้ผล การเงินที่เป็นมหาอุดในเรือนวินาศต้องทำวิธีนี้นะครับ เป็นวิธีที่เป็นขั้นตอนที่สองอ่ะอ่าเป็นวิธีที่ส่งเสริมโปรโมชั่น ไม่ใช่วิธีแรกที่คุณค้าขายอย่างเงี้ยไม่ใช่ด่านแรกที่ลูกค้าจะเจอนะครับ ก็ยกตัวอย่างประมาณนี้นะครับ ส่วนคนที่ทำงานประจำเนี่ย ในงานประจำของคุณเนี่ย มันหาได้ได้เท่านั้น เงินเดือนเท่านั้น มันไม่มีเพิ่ม ถ้าเกิดคุณกินคอมมิชชั่น คุณหวังว่าคุณจะได้คอมมิชชั่นจากงานเดิมเนี่ย คงจะยาก คงต้องแนะนำให้หารับจ็อบ หรือว่าหาของที่มาขายเสริมเอา อาจจะเป็นช่องทางอื่นนะครับ ที่ไม่เกี่ยวกับช่องทางเดิม แบบนี้จะทำได้นะครับ แต่ถ้าหวังให้งานอันอันเดิมอันเก่ามันดีขึ้นโดยที่ไม่เปลี่ยนวิธีการ โดยใช้วิธีการเดิมๆไม่มีทาง ไม่มีทางจะดีขึ้นนะครับ ก็เป็นแบบนี้ โดยภาพรวมนะ การเงินดีไหม มีโอกาสดี ถ้าคุณเปลี่ยนแปลงวิธีการ รู้จักเล่นแร่แปรธาตุหน่อยนะครับ มีโอกาสจะดีขึ้นได้ นี่คือการเงิน แต่ถามถึงรายจ่าย รายจ่ายเยอะเหมือนเดิมนะฮะ รายจ่ายเยอะเหมือนเดิม โอกาสที่จะเก็บเงินเป็นแบบมีเงินเก็บอะไรอย่างเงี้ยนะ เป็นชิ้นเป็นอันเป็นก้อนเป็นอะไรอย่างเงี้ย ก็ยังไม่ได้เด่นสักเท่าไหร่นะครับ มันยังมีดาวมฤตยูที่หมุนเป็นลูกข่างอยู่ในตำแหน่งการเงินของคุณอยู่ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ยังรับซ้ายจ่ายขวาอยู่ แค่มีช่องทางจะหาได้มากขึ้น นั่นก็คือเรื่องที่ดีแล้วนะครับ ต่อมาเรื่องความรักเนี่ย ความรักของคุณเนี่ยจะเป็นอย่างนี้ ถ้าคนที่มีคู่แล้วเนี่ยนะครับ มันจะก็เป็นลมใต้ปีกให้แก่กันนะครับ ส่งเสริมกัน แต่อาจจะไม่ส่งเสริมแบบชัดเจนหรือออกหน้าออกตามากนัก แต่คู่ของคุณจะเป็นคนที่ช่วยผลักดันอยู่เบื้องหลัง โดยที่คนอื่นอาจจะไม่รู้ คู่ของคุณอาจจะเป็นคนที่ช่วยสนับสนุนอยู่เบื้องหลัง โดยที่คนอื่นอาจจะไม่รู้ คู่ของคุณเนี่ยอาจจะเป็นคนที่เหนื่อยนะ ยอมเหนื่อยเพื่อผลักดันเรานะครับ แต่คนอื่นอาจจะไม่รู้นะโดยถ้าเกิดว่า <coughs> คู่ของคุณนะครับ เขาเป็นคนที่เก่ง เป็นที่ปรึกษาให้คุณได้ เป็นคนที่มีความคิดความอ่าน หรือเป็นกำลังใจให้คุณได้อย่างดีเยี่ยมเลยนะครับ ในขณะนี้ ณ เวลานี้เองเนี่ยนะครับ ก็อาจจะเป็นเวลาที่ เป็นเวลาที่เหมาะในการส่งเสริมตัวคุณ โดยที่คู่ของคุณเขาอาจจะไม่ออกมาแสดงตัว เพราะว่าดาวคู่ครองเป็นวินาศอยู่ตอนนี้ ในการที่คู่ครองออกมาแสดงตัวออกมาออกหน้าออกรับแทนหรือเสนอไอเดียความคิดเห็นต่างๆในการแก้ปัญหาในการ take action อะไรต่างๆอาจจะไม่เหมาะ ถ้าคู่ของคุณมาออกหน้า แทนคุณแต่ตอนนี้อาจจะไม่เหมาะ แต่จะดีกว่าถ้าเขาอยู่เบื้องหลัง นะครับเขาคอยผลักดันสนับสนุนคุณอยู่เบื้องหลังจะดีกว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องกำลังใจเรื่องการปรึกษาหรือสนับสนุนเรื่องของการเงินก็ตามนะครับ ใน ในในส่วนของคนโสดนะครับคุณอาจจะมีความรัก พบเจอคนที่ถูกใจ แต่ยังเปิดเผยไม่ได้ หรือยังอยู่ในช่วงเวลาที่ไม่เหมาะสม ที่มันจะเปิดเผยออกมาคุณอาจจะต้องคบหาเรียนรู้ดูใจกันไปก่อน เพื่อให้มีความแน่ใจมากกว่านี้ หรือว่า สำหรับบางคนแล้วอาจจะ ยังไม่อยากให้ใครรู้ก็ได้ว่ามีคู่นะครับอาจจะมีการพูดคุยศึกษาเรียนรู้ดูใจกันไป ซึ่งในดวงก็บอกไว้ว่า เป็น เรื่องที่ดีนะถ้าคุณจะไม่เปิดเผยณขณะนี้นะครับเพราะว่า โดยดวงความรักที่ สถิตอยู่ในภพวินาศเนี่ยหมายถึงที่ต้องคนรักของคุณที่ต้องอยู่เบื้องหลัง นะที่เขาจะต้อง ไม่เปิดเผยจะต้องปกปิดอยู่ นะครับ การปกปิดความสัมพันธ์หรือว่าความการที่ไม่เปิดเผยเนี่ยไม่ได้หมายความว่าจะบอกให้คุณ ไม่ให้เกียรติคู่ของคุณนะ คุณ ต้องให้เกียรติคู่ของคุณ ในเวลาที่อยู่ด้วยกัน เพียงแค่ว่าคุณอาจจะ ไม่ได้ไป โพธนาบอกใคร ถ้าไม่มีใครถาม ไม่จำเป็นต้องเปิดตัวไม่จำเป็นต้องเอิกกระเริกนะครับ ก็แค่ตอนนี้แค่ให้เขาไว้เก็บเขาไว้เนี่ยเป็น สิ่งเป็นคนที่ คอยฮีลใจเราดีกว่านะครับ อันนี้สำหรับคนโสดนะเป็นแบบนี้ นะครับก็ค่อยๆดูกันไปเรียนรู้กันไปจะดีที่สุด ในเกณฑ์เรื่องของสุขภาพราศีเมษนั้น โชคดีว่าไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วงหรือน่ากังวลสักเท่าไหร่นะครับ อุบัติเหตุ มีแค่เพียงเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับแต่ว่ามันน่าตลกนะครับบางทีมันอาจจะเป็นอุบัติเหตุที่นำพาให้คุณไปพบกับอะไรดีๆด้วยซ้ำนะครับ อังคารนั้นสัมพันธ์กับเสาร์แบบห่างๆคือตรีโกณกัน นะเป็นห้าแก่กัน ห่างมาก แต่เสาร์นั้นอยู่ในเรือนลาภะ แปลว่า ในทุกๆความเฟลทุกๆอะไรที่มันทุกๆเรื่องที่มันคลาดเคลื่อน หรือทุกๆเรื่องราวที่มันที่มันแบบว่า มีเรื่องเสียหายเกิดขึ้นเนี่ย มันมักจะมีเรื่องราวหรือโอกาสดีๆตามมาเสมอเลยนะฮะ เพราะฉะนั้นมันก็อาจจะเป็นลาภที่มาจากความทุกข์ก็เป็นได้นะครับ ในเรื่องสุขภาพก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนักนะครับบางทีคุณอาจจะเดินทางเยอะหน่อยคุณอาจจะได้พบเจอผู้คน มากหน่อยคุณอาจจะต้องใช้พลังงานเพื่อ พูดคุย หรือแสดงแสดงทัศนะ ไปกับคนที่เขา มีความเห็นไม่ได้ตรงกับคุณ อาจจะมีการดีเบตกันหน่อยอะไรเงี้ย แต่ก็เกิดความขัดแย้งแค่เพียงเล็กๆเท่านั้นไม่ได้มากไม่ได้รุนแรงอะไรนะครับ เรื่องสุขภาพไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องโชคลาภเองเนี่ยนะครับก็ คงจะต้องไปลุ้นกันในคลิป ที่ทำแยกในแต่ละงวดจะดีกว่า นะครับ โดยภาพรวมเนี่ยโชคลาภของชาวราศีเมษเนี่ยหมอแมนยังมองว่า มันเต็มไปด้วยในเรื่องของการที่ต้องวิริยะอุตสาหะอยู่นะต้องพยายามอยู่นะครับเพราะดาวเสาร์เนี่ยก็อยู่ในภพลาภะลาภผลในชีวิตเนี่ย มาจากดาวเสาร์ดาวเสาร์แปลว่าความอดทนความเหน็ดเหนื่อยหรือว่าความจริงจังความเครียดในชีวิตเพราะนั้นลาภผล ภาพรวมของคุณน่าจะมาจากเรื่องพวกนี้นะ ได้มาจากเรื่องอะไรที่มันจริงจังหน่อย นะครับอ่ะอย่างไรก็ตามเนี่ยจะบอกคร่าวๆนิดนึงก็แล้วกัน นะครับว่า ในช่วงวันที่หนึ่งเนี่ยก็พอที่จะมีลุ้นอยู่บ้างนะครับ นะ ส่วนในช่วงวันที่สิบหกเนี่ยโอกาสก็จะ น้อยลงหน่อยนะครับ เพราะนั้นก็คงลุ้นในช่วง วันที่หนึ่งก็จะเด่นกว่านะสำหรับเรื่องโชคลาภราศีเมษ นะครับเอาครับนี่คือทั้งหมดของดวงชะตาชาวราศีเมษและก็ลัคนาราศีเมษในเดือนมีนาคมสองห้าหกแปดครับ